สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะฮะเข้าสู่ TCG PlayGround Channel การ์ดเกมกาวๆที่คนเล่นไม่กาวครับผม เย้ไม่มี sound นะตอนนี้คือไม่ใช่คลิปไลฟ์ครับผม อันนี้ก็ต้องมานั่งทำ sound เองนะครับ ไม่มีเสียงปรบมือเลยนะครับผม ไม่เป็นไรให้กำลังใจตัวเองไปก่อนนะฮะอ่ะก็วันนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับผมแอดซันโซได้รับมอบหมายนะครับ ให้ทำคลิป Exclusive นะครับผมเพื่อลูกเรือทุกท่านนะฮะ ก็วันนี้จะมาใน deck ของจอมมารสวรรค์นะครับลำดับที่ 6 นะฮะซึ่งเป็นขวัญใจของใครหลายๆคนเลยนั่นก็คือ ก็อตเซกนั่นเองนะครับผมก็อย่างที่เห็นกันนะฮะว่า ช่วงนี้นะครับ patch นี้คือก็อตเซกนี่บอกเลยว่ามามากๆเลยนะ คือตอนที่ Mega Deck มันออกเมื่อประมาณปลายปีที่แล้วมันเป็น Lord Dragon ใช่ไหมเป็นตัวหลอดเนาะแล้วก็ทีเนี้ย เหมือนกับว่าก็อตเซกอะมันจะตั้งยากนิดนึงเพราะหลอดแม่งยิงทุกอย่างทะลุไปหมดเลยอะอะไรเงี้ย แบบตอนนั้นก็คือเงียบกระแสก็อตเซกก็คือค่อนข้างไม่ใช่เงียบหรอก มันดูแอบน่าน้อยใจนะครับผมนิดนึงเนาะแต่ว่ายุคนี้ ก็บูมขึ้นมานะครับผมด้วยรูปแบบ deck ที่ก็อตเซก เรียกว่าไง deck มันช้าลงมั้งคิดว่า deck มันช้าลง แล้วก็อตเซกเล่นได้มากขึ้นนะครับผมมีโอกาสได้ตั้งตัวมากขึ้นแล้วก็เล่นกัน เป็นท่าเนี้ย6 gem ข้ามหัวนะครับผมอ่ะ ซึ่งวันนี้นะครับก็แอสซันก็จะมาชำแหละ deck ของตัวเองให้ดูนะครับผม อันนี้ความแรงอยู่ที่ประมาณ 80% นะครับผมเพราะว่า ไม่ได้ใส่ของแรงลงไปนะครับผมเอาแบบว่าให้หาได้ แบบ หาได้ง่ายที่สุดแล้วล่ะเรียกว่างี้ดีกว่าเนาะ ก็ลองเอาไปปรับดูนะครับเดี๋ยวจะบอกว่าอะไร ถอดอะไรใส่ได้นะครับผมอ่ะ เดี๋ยวคลิปนานไปครับแม่งโหลดนานนะครับผมอ่ะนี่เลย ก็เซก นะครับ ตัวนี้คอ12นะฮะ แน่นอนรู้จักกันอยู่แล้วนะครับแฟดสลับจิ้งเทคแรกแฟดสลับ สลับก็คืออยู่รูปแบบไหน สลับรูปแบบนั้นนะครับไม่สลับตั้งนะครับไม่ใช่ chain นะครับไม่เหมือนกันนะครับเพราะ chain มันจะเขียนว่า สลับในรูปแบบฟื้นสภาพนะครับพวกนี้ไม่มีนะฮะ ไม่มีใช่ไหมไม่มีถึงจะเป็น double X แต่ก็ไม่มีนะครับผม เอฟเฟก มีเวลเดียวครับก็คือเวล3เลยนะครับผมก็คือ สปิริตของเราทุกตัวไม่รับผล spirit magic ฝ่ายตรงข้ามนะครับผม ดีมากครับพอเราเริ่มทำไลฟ์นะฮะเราก็จะมี การแจ้งเตือนจากกลุ่มซื้อขายทันทีนะครับไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันไม่เป็นไร อ่ะพอไม่รับเสร็จปุ๊บถ้าบนสนามของเรามี gem 6 สีนะครับผมรัด6สีเลยลกเทนรัดนะครับผม ทั้งบอร์ดของเรานะครับก็จะได้รับ gem ไม่ใช่ได้รับจะกลายเป็น gem ของสปิริตทั้งบอร์ดเราอ่ะจะกลายเป็นทุกสีสีละ1เม็ด ทุกตัวนะทุกคอร์สไม่สนเลยทั้งนั้น รวมร่างหรือไม่รวมร่างไม่รู้รวมร่างมา3 gem ก็จะกลายเป็น6ทันทีนะครับ ใช่เป็นสปิริตนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ก็ ใส่ 3ได้ไหมได้ ใส่3นะหลาย list ญี่ปุ่น list ทวิตเตอร์เขาก็ใส่3แต่ว่าก็แล้วแต่ชอบ แล้วก็คิดว่าในไทยหลายคนก็เล่นแบบใส่3ก็ไม่ผิดนะตัวนี้ผมบอกว่าใส่3ไม่ผิด แต่ผมมาซวยแน่นอนแล้วผมใส่3แม่งขึ้นมือผมมาเป็นคอ12 3ใบนะครับผม จากพลังในการเรียกคอร์สใหญ่ของแอสซันโซนะครับไม่รู้เป็นที่อะไรตัวใหญ่ชอบขึ้นเยอะเพราะนั้นเราก็จะหักดิบมันในการใส่2นะครับเพิ่มได้ list นี้เพิ่มได้นะครับผม โอเค2ใบแน่นอน ใบต่อไปครับก็อตเซกไทดินไทปัตตภีนะครับผม รถถังฝั่งทนของเรานะฮะ ใส่3ครับเทคไม่พูดนะ เทค ไม่พูดทุกเทคอ่ะเนี่ยรับเป็น ก็อตเซกเก่ารับเป็นชื่อเก่านะครับผม ปิจิบันลดค่าไล่ได้นะเปลี่ยนค่าไล่ได้นะครับผมไม่รับสปีดเมจิกตีฟันเบิร์ดลุกยิง1ไลท์ด้วย ใช่ ยิง1ไลท์ต้องเฮนเซนะครับผม ใส่เต็มใส่เต็มแหละมีใครใส่ไม่เต็มไหม ไม่เนาะ หรือใครจะเปรี้ยวรถก็ใส่2ก็ได้ แต่ผมใส่เต็มตัวนี้ มันไม่อยากไปหวังพึ่งกับ ตัวนี้ไงถ้าใส่ตัวนี้เต็มแล้วจะลดตัวนี้เหลือ2ก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบ ใส่เต็ม โลโกเดนเฮ สุดยอดกอซีของกอเซก ใส่เต็มนะครับไม่มีเงื่อนไข ลงมา turn แรกวัดใจถ้า turn ต่อไปรอดเข้า turn ปุ๊บใจหนึ่งลงรัวๆนะครับผมใส่3โลโกเดนเฮด แน่นอนย้อมสีได้ปรับคอร์สกอเซกได้ หา โอเวอรี่ได้ใส่3บิจิบัน นะครับบิจิบัน เปลี่ยนสีได้มีชิลปรับคอร์สได้ แต่ข้อเสียคือคอไม่ชาร์จ แต่ deck นี้ผมใส่3นะครับผมเอาไว้ลงกอเซกไล่ตีนะฮะ ไม่ใส่ได้ไหมแล้วแต่นะครับไม่ใส่ไม่ได้ไหมได้ ก็เซก ซีโร่ใช่ไหมมันจะใช้ซีโร่ซีโร่นกตะ ลงมาจั่วยิงแกนวอล์กที่ไม่ใช่คีเกน ผมใส่3จะ1ลง ตี สลับ ชิง ได้ฉุกเฉินนะครับอยากประหยัดคอบางทีตัวปรับค่าไล่แล้วไม่อยู่ ใส่3ไทเงา คางิกะตะใช่ไหมถ้าอ่านไม่ผิด แน่นอน คาเงมุชินเทนมาคาเงมุชะสะท้อนจะดึงเทคจั่ว2ถอดคอใส่อเล็ก แนะนำให้เป็นอเล็กใหม่ นะครับ ก็เลือกเอาว่าจะเปิด SD หรือจะหา winner มาใส่นะครับแต่ผมรีบเก็บเพราะว่าผมไม่ได้เปิดนี่ไงไม่อยากเปิด SD ก็ มันลงได้ มันเป็นคอส4ที่ เผลอๆมันลงฟรีได้ใน deck ก็อตเซกนะครับผม ง่ายเหี้ยๆนะฮะ deck อื่นมันอาจจะจ่าย2ลง deck ก็อตเซกคือลงฟรีแล้วก็บิดจั่ว ใส่เต็มของกัน อ่ะ เอ็กแลทีดี ตัวนี้ ผม ลองแล้วรักเลยนะครับผม ขึ้นมาเริ่ม turn แรกของเกม draw step ทิ้งจั่ว2โคตรดี มันเหมือนเป็นอะไรก็ได้ใน deck อะก็ทิ้งแม่งไปเลย draw step ประกาศทิ้ง2ใบจั่ว2แม่ง ง่ายดีครับผม เป็นการจั่วบวก1นะ ก็เข้า turn draw step แล้วจั่ว1เนี่ยทิ้งแม่งจั่ว2นะครับผม ดี ผมมองว่าดีมากนะครับซองคุมเวลามันใหม่เนาะดราก้อนชิล สีเนื้อการ์ดมันก็จะชัดนะครับ หรือว่าเป็นเพราะเราถ่ายตอนกลางคืนวะวันนี้ อ่ะไม่เป็นไรผมใส่3นะ อ่ะ patch นี้ ใส่สตองดอกัน ลองมาแล้ว มันมีเฉดสีเยอะไหม มีนี่ มีอเล็กนะครับเดี๋ยวมีบ้านอีก จ่าย1 จั่ว 3 ถึง 2หาอะไร หาคนนี้ หลักๆคือหาคนนี้ ที่เหลือได้อะไรมาไม่รู้แถม จ่าย1อ่ะคิดอะไรมากทิ้งถม แค่นั้นเอง โอวาริ ตอนจะลงโลคุเทนเทนมะ นะครับ ปรับสีได้ ปรับสีได้เสร็จปุ๊บก็เซกเป็นเลเวลสูงสุด เล่นกับตัวนี้เลย หลักๆนะครับ อย่าลืมว่าเทคแม่งมีแค่เวล3เป็นปัญหามากคอแม่งต้อง5 เมตร จบ นะครับ ใส่3เทนมะ พี่โนบุ ใส่3มีใครใส่2ไหมไม่มีเนาะ ใส่แหละ ใน deck ก็เซกนะ ยังไงก็ใส่ แม่งเฉดสีได้ เสก gem เสก gem ลอยได้ โคตรเหี้ยโดนลบ gem ยังมี gem อ่ะ ยังมี gem เอาไวรัสอ่ะ ใช้คำนี้แล้วกัน ปราสาทซอมบี้ โจ1ครับ ใส่ แอดครับ ใส่โลกม่วง เขาใส่โลกม่วงกัน แอดทำไมแอดไม่ใส่ ไม่เก่ง ยังยืนยันว่าโลกม่วงเป็นโลกที่ไม่เก่ง เหมือนเดิม การเบรกเกมของมันด้วยเทคหน้าที่แบบถอดคอ1เมตรแท้อะ มันแค่ทำให้รู้สึกจี้จ้า มันไม่ได้แบบเปลี่ยนผลเกมมากมายขนาดนั้น ผมมองว่ามันไม่ได้เก่งสมกับราคาพลิกมาก็ยิ่งแล้วใหญ่เลย ถ้าไม่เล่นคิเกนก็อย่างนั้นน่ะ เลยใส่อะไรที่มันเป็นใจหนึ่งลงทิ้งลงจั่วหนึ่งเลยดีกว่า ลงจั่วหนึ่งเลยปุ๊บ มึงอยากยิงก็ยิงเหอะ ไม่สนใจนะครับผม ไม่เสียดายอะไรทั้งนั้น แต่ใครอยากใส่โลกม่วง เชิญ ไม่ว่ากันไม่ผิด มีตังค์ แล้วก็มีความคิด ที่ ไม่เหมือนกับแอด ไม่ว่ากัน ไปลองดู แต่ยังยืนยันว่าโลกม่วงไม่เก่ง จริงๆ ลองใช้ดูแล้ว เคยลองใส่โล่ม่วงใน deck นี้แล้ว ไม่ work ไม่ work จริง คอ1เม็ดทำอะไรได้เยอะมากใน deck รัดทุกสีนะครับ Phoenix Cannon ใส่ ยิง Nexus ยิง 7,000 ยิงหน้ายิงหลัง ทีนี้ มัน Brave cost 3เว้ย จริงๆ2 gem เปลี่ยนสีได้ เย้ โกงไหมโกง ครับ โกง โกงครับ แค่นี้เลย ตอนแรกไม่ใส่ได้ไหม ได้ อยากใส่ไอ้เทนมาโอเวอร์พอนได้นะครับ แต่แอดอยากใส่ จ่าย1ลง แปะ2 gem 2 gem เปลี่ยนสีได้ คุ้มแล้วครับ หลักๆมันประมาณนี้ คือเทคอะเราไม่ต้องพูดกันเยอะเว้ย เรารู้อยู่แล้วนะครับผม ว่าอะไรเป็นอะไร แล้วเดี๋ยวมาดูท่ากันนะครับ อ๋อเบิร์ดอยากใส่นอกจากอเล็ก ใส่เป็นไรเฮอร์มิลิเทอร์ใหม่ เก่ง เก่งจริง ลองแล้ว work นะครับ ถ้าไม่มีก็ตามงบ King Command ได้ หรือเฮียอะไรก็ได้ที่เป็น burst จั่ว burst draw ได้ไหม ได้เฮียสุดๆเลยที่เคยลองใส่คือเมียโอตัวนี้ เมียโอตัวนี้ นะครับจั่ว3ทิ้ง1เหมือนกันอะพอกันแต่ King Command มันเป็นของเบรกไง นะครับ ไม่รู้มั่วหมดแล้วกู ก็ลองดูว่าชอบแบบไหน เลือกจัดได้ตามงบประมาณของคุณนะครับ แต่หลักๆคือคุณต้องมีของใน Mega Deck ก่อนอย่างละ3นะครับ TD เอ้ย SD อื่น เดี๋ยวค่อยว่ากัน มันมีคนขายแยกเยอะแยะที่แบบ บางทีมันไม่สามารถจัดม่วงขาวได้ไง Chariot อะมันก็ขายกันซื้อ SD มาเอาของสามารถมาขายบ้างอะไรเงี้ยก็เอาแล้วแต่นะก็ไม่ผิด เดี๋ยวลำให้ดู เล่นไง ดอเต็บทิ้งจั่วเล่นได้ยัง เป็นไรก็ได้อ่ะ จริงๆ4 เมตร ลงเลยอ่ะทิ้งจั่ว2เดี๋ยวนี่มือต้องเป็น5ใช่ไหมเบอร์เซตเบอร์เซตวัดใจก่อนเลย ลงแม่งมาเลยเชื่อผม เปิด3จิบได้ เอาไปนี้แล้วกัน ผมหยิบไปนี้ หาต่อไปนะครับผมผ่าน รอดตายยาว ฝ่ายตรงข้ามแม่ง มีใครไม่อยากฆ่า กูถามแค่นี้อ่ะเข้า turn สมมติว่ารอด ปรับเวลแม่งก่อนเลยอย่างแรกนะครับ นี่ไอ้หนึ่งลง โม3โอ้ยเฮียเห็นปะไม่ต้องถามทำไมแอสซันแม่งแพ้บ่อยมึงเนี่ยกูเล่นอย่างเงี้ย ก็เล่นแม่งซะอย่างเงี้ย เอาไง แดงม่วงขาว ขาว แต่สองก็ได้กดตายค่อยๆเล่น ตูม ผ่านแล้ว เบบได้ข้อ3ยิงไม่ตายแล้ว ต่อวะ5,000ยิงตายอยู่ดี ก็ได้หรือไม่อยากลงก็ได้มันอยู่ที่บอร์ดเขาอะถ้าไม่อยากลงก็นี่ นะครับ แต่ผมชอบแบบเนี้ย แค่นี้ก่อน มันเสียเวลาลงเดี๋ยวเผื่อที่นี่ตายหาไม่มีใครลดค่าไล่นะครับ เข้าเทิร์นคอดอก รีเฟรช วางไว้วางไว้อย่าไปเสียดาย พังอยากยิงก็ช่างหัวแม่งมาเลยไม่สนใจหรอก พอชาร์จ โอ้ยเฮีย เนี่ยโอวาริโอวาริ ศูนย์ลงศูนย์นะ ขึ้นมือ ใจหนึ่ง จั่ว เอาอะไรอีกอะ พอแล้วมั้ง เนี่ย รีบก็ตีเลยแล้วแต่สถานการณ์นะเนี่ยตี มีโอวารีแล้วเคลียร์ปะล่ะ แฟดแรกไม่แฟดเหรอเรียบร้อยตาย แอบสูตแน่นอน ขอของกันครับ ที่ไม่ใช่เบิร์ดวอล จบแล้วนับสีไหม เนี่ยไว้งี้ก็ได้เนี่ย สีที่อะไรก็ได้เนี่ยสองสี 1 2 3 4 6 5 6เหลือๆนะครับ เจมแม่งลอยเล่นแค่นี้เนี่ยเล็กยังไม่ออกกันเนี่ย เล่นไม่ยากหรอกก็เสกอะ ตั้งให้ได้ก่อนดีกว่าแค่นั้นแหละ ดูว่าข้างหน้าเจอเด็กอะไรอะแล้วก็ลงอะไรก่อนหลังอะสำคัญตรงนี้ก็เสกอะ ส่วนหลอดดากอนก็คือเซตอะไรนะครับความคือ mega deck อะมันเก่งหมดแหละคุณ ขึ้นชื่อว่า mega deck อะกูยังไม่เห็น mega deck ไหนแม่งกลางเลยที่เป็น mega deck นะย้ำว่า mega deck SD นี่ไม่รู้ SD นี่ออกมาขายฝันก็เยอะ แล้วก็ มันมีของต้องใช้เท่านั้นแหละผมยอมรับว่าการตลาดของบันไดมันดีกว่าของการอื่นตรงที่ว่า ออกของมาแล้วใช้จริงนะครับผมก็เหมือนกับโคนามิอ่ะมันอย่างน้อย มันก็ต้องมีเฮียอะไรรีออกมาในบันไดใน SD หนึ่งอ่ะผมชอบการตลาดแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ระบุเป็นแคนไงเหมือนของบูชิโรส มันก็เลย ทำให้ SD อ่ะขายผู้เล่นอื่น ได้นะครับผมโอ้ยสลับเฮียอะไรของกูเนี่ย อ่ะ เฮียในมือเดิมมะเนี่ย ฮึบ ผมก็ยังอยากไล่ใบนี้ก่อน เริ่มก่อนไล่ใบนี้ก่อนเพราะว่ามันไม่โดนเบิร์นเมินเชิญ ไม่เป็นไร ใบเดียวก็ใบเดียว ไม่สี่ เอาเถอะคอดอ ก่อนจะโดนเฮียอะไรแปลกๆนะครับ3 เมตรชิบหายละ เราจะโดนที่อะไรแปลกๆลงแม่งไปให้หมด ใช้การ์ดบนมือให้คุ้มที่สุดนะครับ นี่ เฮด หยิบมาก่อน ค่อยว่ากัน โหลดรอเป้ายิง อะไรก็ว่าไปผ่านเดี๋ยวเพิ่งถ้าเหลือรู้งี้เหรอ เจอหนึ่งลงได้นี่แปะ โป้งผ่านแล้ว โดนรอบเป้ายิงที่อะไรสองตัวเลยหาไป เราก็มีอีเมจินอยู่บนสนามถูกป่ะ ผ่าน เขาต้องรีบเคลียร์เว้ยถ้าเขาไม่รีบเคลียร์บอร์ดก็เซกอ่ะเดี๋ยวเขาจะรู้ว่านรกมีจริงนะครับ เนี่ยเราก็เลยค่อยๆเล่น อ่ะหยิบได้ไหมหยิบได้เนี่ยมาเอทำไมหยิบไม่ได้คนเนี้ยสั่งหยิบมาเอ หยิบไปดิ หยิบเบอร์เฮอร์มิดได้ประเด็นคือความเฮี้ยแม่งอยู่ตรงนี้แหละ เข้าใจเลยคือบอกแล้วว่าเก่ง เล่นได้แล้วเนี่ย อิจิบัน เบอร์1 2เบอร์1 2ก็เซ็มคอร์6 1 2 3 4 5 6ลงไปดิ ยากเฮียอะไร นี่เล่นแม่งแค่นี้แหละ ตูม เบอร์สูงสุด เอาอะไรอ่ะเนี่ย ตีธนาคารลุก ขี่แตกแล้วเอาขี้อะไรมาเนี่ยเด้งเด้งเข้าไปดิ โดดเข้าไปขอเบิร์ดวอลขอจบเต็ป แค่นี้ แม่งเล่นไม่ได้ยากเลยก็เสกอะขอเนี่ยขอเวลา ต้นเกมขัดแม่งไม่ได้นะโอ้โหเฮียบอกเลยว่าหนังชีวิต ก็เสกนี่คือแบบว่าถ้าของแม่งครบมือเร็วๆมือไม่บิกเนี่ย สนุกสนานมากอีกสักรอบนึง เฮ้ยมือเดิมนะเนี่ยเฮียกูตัดอะไรของกูเนี่ย มือเดิมปะวะ มือเดิมเอาไหม เฮ้ยมือมันก็จะดีไปนะ เป็นมือที่เล่นได้นะครับมือเมื่อกี้ ไม่ อย่างนี้ก็ยังดีอ่ะโอเค ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เริ่มก่อนเหมือนเดิม ยากแล้ว อันนี้ก่อนอันนี้ลงง่ายกว่า เม็ดเดียวเม็ดเดียวก็เม็ดเดียว ผ่าน ไม่เจอคิริวยังไงก็อยู่ นี่ลงค่อยๆลง3 เม็ด3 เม็ดใช่ไหม3 เม็ดโอวารินี่ ค่อยๆเล่น รีบไหมอยากเคลียร์ไหมอยากเคลียร์ก็ลงคนนี้ เสียหลายถ้าเขาไม่มี burst ก็ลงไปได้ครับเนี่ยลงมาเล่นงี้ไม่มี burst นี่ ถอด3เม็ดได้ขากลับมีนะครับผม3สี ที่นี่น่าจะตายสมมุติตีเนี่ยพี่ไม่ออกจั่ว2เนี่ยลา3สีชิง เวลตันทำไง อยากเก็บไว้เล่น คิดว่าเขาเคลียร์ได้ไหมพลัง 14,000 เคลียร์ไม่ได้ก็ไปแล้วแบบ ระวังนะคือซีโซโดดงี้มาแม่ง โอกาสตายหาแม่งก็สูงเหมือนกัน ผ่าน เขาเธอไม่ต้องเล่นอะไรมากเยอะค่อยๆเล่นชึบ โยนเข้าไป โยนแม่งเข้าไปเนี่ยโอวาริเนี่ยโยนเข้าไป ไปบ้านนะบ้าน2หลัง กี่สีละ3 4 5 6 6 สีแล้วเฮีย1 2 3 4 5ยัง ใจเย็นเฮียอะไรของกูเนี่ย1 2 3 4โอเคนี่ แค่นี้ ก็ได้ สีแดง สีขาว เขียวฟ้า เหลืองม่วง ได้ เนี่ยไม่เสียคอเลย อย่าเอาคุ้มๆไว้ อย่าเอาคุ้มๆนี่ ดัว แล้วมึงก็ลงไป เอาอะไรอีกอะ พอยัง เพื่อที่อะไรอ๋อเน็กซัส7เกมเดียวได้ มึงลงที่นี้ก็ได้นะขึ้นมือไป นี่เป็นแค่นี้ <laughs> แค่นี้เลยตี6เจม ไม่รับพี่อะไรเลย ค่าทิ้งไปดิ6เมตรรีเซิร์ฟจบ ประมาณนี้ครับผมก็เสกเล่นอย่างนี้เล่นแค่นี้ ไม่ต้องรำอะไร ไม่ใช่ไม่ต้องรำอะไรยุ่งยากถ้ามันมี condition ในการชนะเนี่ยค่อนข้างจะ ชัดเจนอยู่แล้วนะครับผมที่เหลือคือจะปรับไปเล่นกันตามสไตล์ไหนจะเห็นทวิตเตอร์เขาเล่นกันผสม Chariot ก็ได้เล่นกับวอลเลนสวายก็ลองดูแต่ว่า ผมไม่มีของก็ผมรู้สึกว่ามันเป็นการซื้อที่ค่อนข้างจะสิ้นเปลืองแต่ถ้าใครที่มี Chariot อยู่แล้ว มีก็เซกด้วยก็ลองดูแล้วก็มาแชร์กันดูนะครับว่ามันให้ผลเป็นยังไงเนาะ ก็ ประมาณนี้แล้วกันครับผมวันนี้คิดว่า คลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ ให้กับคน ดูนะครับให้กับลูกเรือของพวกเรานะครับ Exclusive เนาะคลิปนี้ ก็คิดว่ามีประโยชน์แหละ ไม่มากก็น้อยนะครับลองจับใจความแล้วก็ลองไปดูกันเนาะ สำหรับวันนี้ครับแอสซันโซคนดีคนเดิมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้ว เดี๋ยวไว้เจอกันในรายการหลักนะครับผม แล้วก็ Exclusive ก็ยังมีเรื่อยๆนะครับของแต่ละแอดนะครับช่วงนี้ก็เริ่มมีการมอบหมายงานแล้วนะครับผม ไม่ต้องห่วงนะว่าสมัครมาแล้วจะไม่มีอะไรดูมีนะครับมีช่วงนี้ญี่ปุ่น คอนเทนต์ Exclusive ญี่ปุ่นก็ค่อนข้างจะ จะดูเดือดกว่านะครับ เพราะว่า การ์ดไทยมันไม่มีอะไรแล้วนะครับ อ่ะใครมีข้อสงสัยยังไงแอด combo โชว์ผิดหรือเปล่า มาเลย จับผิดมาเลย ชอบ จับผิดมาแล้วคอมเมนต์มาบอกหน่อย บอกเถอะไม่โกรธหรอกนะครับ เสียงดังอย่างนั้นแหละ ไม่มีเหี้ยอะไรหรอกซันโซอ่ะ จริง ๆ รู้จักกันแล้วก็จะรู้นะครับผม แต่อย่าคิดไปเองนะครับ แอดไม่พอใจอะไรผมเปล่า ผมชอบคนเดินมาถามนะ เออ ผมชอบคนเดินมาถาม ไม่มีคือไม่มีจบคือจบนะครับผม เผื่อใครที่แบบว่าหลงเข้ามาดูหรือว่าเพื่อนเป็น Exclusive แล้วแบบ เปิดให้ดูอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าโฆษณาไว้แล้วกันนะครับผม สำหรับใครนะฮะที่โดนหลอกมาดูด้วยวิธีแบบนั้นนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพจด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับเคียนิ้วโป้งไปครับ นะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย